สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีผ้าสวยๆ มาให้ดูเนาะ มาโชว์ เป็นผ้าผืนเดียวกันกับที่แนะนำมัดเนาะ ที่ทำคลิปการมัดไปแล้วเนาะ ก็คือลายตัวนี้แหละ ตอนนี้ทำทอเสร็จแล้ว นี่เลยค่ะ ถ้าเรามัด เราวัดตัวเส้นตรงได้ตรง เราทอออกมามันจะเป็นแบบนี้ คือมันจะตรงเลย มันจะไม่มีการงอเลย เพราะว่าวิธีการมัด การวัดชนไม้บรรทัดเนาะ มันจะเป็นลักษณะนี้ พอทอออกมาแล้วนี่มันจะได้ตรงแบบนี้เลย แล้วการแบ่งลายก็อย่างที่บอกก็คือตัวนี้ลายเล็กเนาะ พอเราแบ่งลายเท่ากัน เรามัดออกมาลายมันจะเท่ากันหมดเลย มันจะได้ส่วน แต่ละลายมันจะได้ส่วนกันเนาะ มันจะไม่มีลายเบี้ยวลายบูด ไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ จะเท่ากันหมดเลย นี่จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้เป็นผ้า 2 เมตร เป็นผ้า 2 เมตร ย้อมสีสองสีเนาะ ออกมาเป็นน้ำเงินคราม ตัวนี้จะเป็นน้ำเงินคราม ผสมสีสองตัว จะออกมาเป็นแบบนี้ เรามัดขาวแล้วย้อมสีน้ำเงินเลย เป็นผ้าสองสี ย้อมตัวสีที่ผสมสองตัว นี่ เต็มลาย เต็มผืนจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่เลยเต็มผืน ตัวนี้ทอก็เรียกทอปูมนะ ทอปูม ปูมก็ย้อมสีเดียวกันกับลายมัดหมี่ คือสีเดียวกัน ใช้สีสองสีผสมเหมือนกัน มันก็จะออกมาเป็นสี <coughs> เดียว เป็นสีคล้ายกัน เหมือนกัน นี่จะเป็นอย่างนี้เลย ผ้าผืนนี้เป็นไหมเส้นเล็ก แต่เวลาทอเราทอแน่นเนาะเราทอเรียกอะไรใช้แรงหน่อย เวลาทอใช้แรงเยอะหน่อย มันก็จะได้เป็นผ้าเนื้อหนาแล้วก็ แน่น แต่ทอมาจากไหมเส้นเล็กค่ะ ไหมเส้นเล็กอันนี้ การที่เรา ใช้ไหมเส้นเล็กในการมัดหมี่นะทุกคน มันจะทำให้ผ้าเรามาสวยกว่าไหมเส้นใหญ่ เพราะจะเป็นไหมเส้นใหญ่มันจะเป็นเนื้อหยาบ แข็งๆเนาะหยาบๆแต่ถ้าเป็นไหมเส้นเล็ก ทอออกมาเนื้อผ้ามันจะแน่นมันจะนิ่มกว่า อาบน้ำยาแล้วมันสวยกว่าไหมเส้นใหญ่นะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้ ค่ะก็ประมาณนี้เนาะ ถ้ามี คำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้นะคะทุกคน ป้ายาจะตอบให้เนาะ เดี๋ยวจะได้จะทำคลิปต่อไปเนาะเป็นลายอื่นจะเป็นลายอื่น ก็ทำหลายลายเนาะ ลายเล็กลายใหญ่แล้วแต่ ถ้าชอบแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ จบคลิปก่อนเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์มาจ้ะถ้ามีปัญหาอะไรถามอยากถาม แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเด้อจะได้มีเพื่อนเยอะๆ จ้ะขอบคุณหลายเด้อทุกคนเลยสวัสดีค่ะ